โอเค สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมา ดูใน Euro Truck Simulator 2 ออนไลน์ หรือเขาเรียกว่า TMP Trucker MP เนาะอ้าวใครสกิดเนี่ย โอเค ไปพวกไป พวกจะไป เราก็จะจอด แต่ทีเนี้ยสำหรับคนที่มีเกมอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้มันเล่นออนไลน์ได้เนาะ มันมีวิธีทำให้มันเป็นออนไลน์เพราะว่าเขามีเซิร์ฟเวอร์ของเขาเอง
Can't park there, mate.
มีวิทยุด้วย เดี๋ยวจะพาไป สมัคร แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ตอนนี้ ตัวเกมของ Euro Truck ใน Steam กำลังลดราคาด้วยเป็นโอกาสเหมาะ ว่าจะมาแนะนำหรือนำเสนอให้เพื่อนๆเผื่อใครที่ยังไม่รู้ คนที่รู้อยู่แล้วก็ ขอให้สนุกกับเกมเนาะ ส่วนคนที่ เพิ่งจะรู้ว่าอ้าวออนไลน์มีด้วย ก็ตามมาดูกัน ตอนนี้ใน Steam มันลดราคาปึ๊บมันเหลือ100 กว่าบาทเนาะ ซื้อแค่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกที่มันเป็น option เป็นแพ็คเป็น DLC แพ็คของเขา ถ้าเพื่อนชอบตัวไหนก็ชอบอันนี้มันก็จะแถม map แถมอะไรอย่างเงี้ย หรือใครจะดูรายละเอียดปลีกย่อยก็ต้องลงมาดูข้างล่าง ส่วนใหญ่จะเป็นพวก สี หรือก็ลาย รถ แล้วก็มีพวก เทรลเลอร์ อะไรพวกนี้แล้วก็มีของแต่งของรถ ของแต่งนิดๆหน่อยๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อทั้งหมดหรอกเราก็ซื้อแค่เอาแต่ตัวเกม ก่อน พอเราซื้อปุ๊บเราติดตั้ง โอเค ติดตั้งตัวเกมผ่านแอปของ Steam เนาะพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ เรามาที่ World Truck นี่ World Truck เราเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่า World of Truck เนาะ จากนั้นเราก็มาที่ สมัคร เราก็กดสมัครผ่าน Steam ไปเลย แต่ด้วยของผมอะสมัครไปแล้ว โอเคมี user อยู่แล้วมี ID อยู่แล้ว พอเพื่อนสมัครเข้ามาแล้วปุ๊บ สมัครแล้วเนาะจอยละลิงแล้วใช่ไหม เราก็จะมาที่ My Page ก็คือโปรไฟล์ของเรา เราก็จะมาสร้างโปรไฟล์ของเรา ทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ แต่แนะนำไม่ทำดีกว่าทำไว้มันจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ทำโปรไฟล์ของเรา มันจะมีอีเวนต์ออนไลน์มีอะไรด้วยปุ๊บแล้วมาที่โปรไฟล์ของเรา มาที่โปรไฟล์ custom ใช่ไหมโปรไฟล์ custom ระยะเป็นกิโลเมตร เป็นกิโลกรัม ระยะเป็นกิโลเมตร global เป็นกิโลเมตร น้ำหนักก็เป็นกิโลกรัมแล้วก็ตัน โอเค มันจะมีแค่นี้แหละตัน ส่วนในเกม Euro Truck เราก็เป็นกิโลกรัม แล้วก็เป็นกิโลเมตร แล้วก็เป็นกิโลกรัม slash ตัน กิโลเมตร กิโลกรัม โอเค กิโลเมตร กิโลกรัม แล้วก็ทางฝั่งของเกมอเมริกา อเมริกา Truck เนาะ ก็เป็นไมล์กับเป็นปอนด์ ก็น้ำหนักเป็นปอนด์ ส่วนระยะทางเป็นไมล์ ก็อเมริกาไม่พูดถึงก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เล่น เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน โอเค แล้วเล่นแต่ Euro Truck เนาะ ปึ๊บ ทีนี้มาที่ Euro Truck Custom License Plate ก็คือป้ายทะเบียนรถ เราก็เลือกชนิดของป้ายทะเบียนรถว่าจะเป็นประเทศไหน ผมเป็นเยอรมัน แล้วเราก็เขียนชื่อ เราจะเขียนชื่อเราก็ได้นะ เขียนชื่อเราก็ได้ เขียนชื่ออะไรก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนตามประเทศ นี่ เป็นประเทศอะไรบ้าง ออสเตรียเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะมันก็จะเปลี่ยนไป ฟอนต์ด้วย แต่ผมจะเป็นเอาเป็นเยอรมัน โอเค โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กดอัปโหลดไป อันนี้ก็กดอัปโหลดนะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง อันนี้ของอเมริกาปล่อยไว้ก่อนก็ได้ หรือจะทำไว้จบก็ได้ ประเทศก็เป็นประเทศไทย แล้วก็อัปโหลด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ ไอ้รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ เราก็หาใส่ได้เลย ตามสะดวก อย่างผมก็จะเป็นรูปนี้ ไม่รู้มันจะอัปโหลดได้ไหม เราก็กดอัปโหลดไป success success ก็แปลว่าสำเร็จ จบ ก็คือได้ละ นี่คือจบแล้วนะ โอเค อันนี้จะเป็นส่วน account option นี้คือพวก password นะ ใครจะตั้งใหม่ก็แล้วแต่เจนได้เลย นี่จบ อันนี้คือจบแล้วนะ ทีนี้ไปสมัคร Truck MP กัน เปิดอีกหน้าหนึ่ง พิมพ์ว่า Trucker MP เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา ได้หน้าเพจหน้าตาแบบนี้มา แล้วก็สมัคร นี่ register register อะไรสักอย่างกดเข้าไป ที่เราสมัคร การที่เราจะสมัคร TruckersMP หรือ TMP เนาะ มันจะมีเงื่อนไขอยู่3ข้อ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะ3ข้อเลยก็คือต้องเป็นเกม Euro Truck ที่อยู่บน Steam แล้วก็อันที่2นะก็คือเราต้อง on เกมนะหรือว่าเล่นเกมนะ อย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยต้องมากกว่า2ชั่วโมง ก็คือเล่นอยู่นั่นแหละมากกว่า2ชั่วโมงเห็นพวกบอกว่า เปิดทิ้งไว้2ชั่วโมงก็ได้แต่เขาก็เล่นกันนั่นแหละ2ชั่วโมงมันก็แป๊บเดียวใช่ไหมล่ะ แล้วอันที่3นั่นก็คือ เราต้องเปิดโปรไฟล์ Steam เราอะเป็นสาธารณะ ด้วย แล้วพอเราเปิดทำทุกอย่าง3ข้อนี้เนาะแล้วก็มากดสมัคร จอย Steam ส่วนใหญ่มันจะลิงก์กับ Steam อย่างเดียวเลยผมมี อยู่แล้วอะ มันไปต่อไม่ได้ พอเราทำเสร็จนี้ใช่ไหม จบแล้วเนาะเหมือนเราลิงก์ Steam 7จบแล้วเราก็มาที่ ไม่รู้มัน login auto ไหมหรือไม่ล็อกก็ไม่รู้ แต่พอเราได้ไอเขามาเราก็ login เลยแต่บางทีมันก็ login ให้หรือว่าไม่ login ให้เราก็ login เอง เนาะ เรากด login เข้าไปใน TruckersMP เราก็จะได้ user มา เป็นหน้าตาเพจเขา จากนั้นเราก็ไปที่มุมขวาบน ไปดูที่ setting แล้วก็มาดูที่ time zone เนาะ กดตรงเนี้ย site setting เนี่ยแล้วก็มาดูที่ time zone ตั้งเป็นบ้านเรา เนี่ย07 Bangkok Asia Bangkok แล้วก็มาที่ account setting แล้วก็ตั้ง ถ้าจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตรงนี้ ใส่รหัสเดิมก่อนรหัสที่สมัครเมื่อกี้รหัสผ่านที่สมัครเมื่อกี้ใส่รหัสเดิมก่อนแล้วก็ตั้งชื่อ นี่ แปลเป็นไทยได้ด้วย แล้วก็ ใส่รหัสของเราที่ตั้งไปนั่นแหละที่สมัครไปเมื่อกี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็บันทึก อีเมลใหม่ หาก เขาบอกว่าถ้าเว้นว่างเอาไว้ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงมันหมายถึงว่าน่าจะให้ว่างเอาไว้ถ้าไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะทั้งเมลใหม่ยืนยันเมลใหม่รหัสใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสใหม่ เราก็น่าจะใส่แต่รหัสเดิม แล้วก็ตั้งชื่อใหม่แล้วก็บันทึกน่าจะได้เลยนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนานละเพราะแล้วผมก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนนะเนาะ อ่ะลองดู โอเค จากนั้นกลับขึ้นมาที่บาร์ด้านบน มันจะมีเรียงๆกันจะมีที่ดาวน์โหลดเรากดดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลด มันก็จะโหลด พอเราโหลดปุ๊บมันก็จะได้ ไฟล์มาเราก็ไปติดตั้งไฟล์ ติดตั้งไฟล์แล้วมันจะขึ้น pop-up มาเป็นหน้าต่างแบบนี้ อยู่กลางจอ แล้วก็กด verify download ตรงนี้ เหมือน iPad เหมือน iPad บ้านเราเรียก iPad เนาะกดที่เสร็จปุ๊บ แล้วมันก็สามารถสตาร์ทได้ ส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะเป็น auto มันจะลิงก์เกมลิงก์ไฟล์เกมให้หมดแล้ว ตอนนี้นะ ส่วนใหญ่นะ โอเค จบ โอเค เราเข้าเกมแบบออฟไลน์ เข้าเกมแบบตัวเกมปกตินั่นแหละ บน Steam ทีนี้มาเปิดปุ๊บ หน้าเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะ เราก็มาสร้าง career เราใหม่ อันนี้เป็น save เดิมผมมีอยู่แล้วเนาะ เลเวลมันก็จะเถื่อนๆหน่อย แล้วก็สร้างใหม่ นี่ new กดตรงไปปุ๊บ new career สร้างสายอาชีพใหม่ โอเค ผมจะตั้งชื่อว่า เกมนั้นมันเดิม ตั้งชื่อนะ ข้างบนแล้วตั้งชื่อนะ driver name driver name คนละขับ ผู้ละขับ โอเค เพศหญิง เพศชาย เขาเรียกว่าอะไรฮึอวตารเพศหญิง เพศชาย แล้วก็ใส่ไป ถูกใจคนไหนก็อวตารตัวไหนถูกใจก็ใส่ไปปึ๊บ แล้วก็ continue ภาษาเป็นภาษาอังกฤษ มันไม่มีภาษาไทยเนาะ ถ้ามีก็ว้าวเลยแหละ แต่ไม่มี แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ state นี่แหละ สมาภาษาอังกฤษ US อันนี้ของ Cloud Steam ที่เอาไว้เป็น map ยุโรป confirm แล้วไอให้ connect กับ World Truck ไหม World Truck เราสมัครเมื่อกี้ไง แล้วก็ connect กับ World Truck แล้วก็ใส่รหัสไป ตึกตักตึกตักตึกตัก หรือว่าเป็น account name ก็ได้ นี่ เห็นไหมรูปก็รูปเดียวกันเลย มาละ อันนี้มันเป็นตัวเก่ามัน เดี๋ยวมันก็อัปเดต อันนี้เป็นตัวใหม่แล้ว โอเค 0แล้วก็ select มันจะมี2 save เรียกว่า2 save นะ ถ้าเกมออนไลน์มี save 1 save 2 save 3เราก็เรียก search แล้วก็ save ล่าสุดมา select โอเค นี่เลเวล0เลย แล้วก็เราสตาร์ทอาชีพของเราปุ๊บ นี่คือแบบออฟไลน์นะ เพื่อนๆมีคีย์บอร์ดก็เล่นผ่านคีย์บอร์ด เล่นผ่านเมาส์ก็ได้ เมาส์ก็จะเป็นพวงมาลัย ส่วนผมมี controller ผมใช้เป็นเกียร์ออโต้ โอเคไปก่อน บ้าน เมืองที่เราจะเริ่มต้นหลัก เมืองหลักเราจะเริ่มต้นเมืองไหนในพื้นที่ยุโรป ผมมี DLC map เนาะมันก็ใหญ่ๆหน่อย คนที่ไม่มี DLC map มันก็จะมีแค่ยุโรปอะนะ กับอังกฤษ UK แค่นั้นแหละ ผมจะเลือกเอาเมืองที่ ประมาณนี้ละกัน อยู่ในเยอรมันนี่แหละ ผมชอบอยู่แถวๆนี้ เอาเป็น อันนี้ ดูเซนดอร์เหรอมันอ่านว่าดูเซนดอร์เหรอโอเค แล้วก็ confirm selection รถ น่าจะเป็นแค่ test ได้อะเป็นแค่ test ได้ เดี๋ยวเราเอาเป็นสแกนเนียนี่แหละ มันจะมี job ง่ายๆให้เราทำเนาะ ก็อาจคำอธิบายนิดๆหน่อยๆผมอ่านไม่ออก ข้ามไปก่อน กด E เพื่อสตาร์ทรถ โอเค 1 2 3เป็นคาเมล่ากดตามที่เขาบอกเลย Enter 4 5 6 7 กดตามที่เขาบอก ถ้าจะพักกด F1 pause ไปห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไป F1 โอเค Enter ตรงนี้เป็นนี่แมป กด F6 หรือว่า0ก็ได้ มันจะแนะนำเราไปเรื่อยเป็นไกด์ให้เราเนาะเราก็กดตามเขาไปก่อน อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ โอเค แล้วก็กด F1 ออกมา โอเค เดี๋ยวนะไอเราก็รู้อยู่แล้วแหละแต่เราก็ทำตามเขาไปก่อน แต่เพื่อนๆที่เล่นใหม่ก็จะงงไง อันนี้เป็น minimap เนาะ minimap เป็น minimap อยู่ตรง F5 นะ F5 บนคีย์บอร์ด ชอบแบบไหนเอาประมาณนี้ F2 คือกระจก เห็นไหมกระจกมองข้างเห็นไหมมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา virtual กระจก <laughs> virtual แบบกระจกมองหลัง ปิดไปก็ได้ถ้าไม่ชอบ ถ้ามันจ่อไปให้ กด F4 แล้วก็กดตรงนี้เลข1ปรับเบาะมันจะมี D มี S แล้วก็กด อันนี้สูงต่ำ reset ก็ตัว R ถอยออกมาหน่อยโอเค แล้วก็กดที่มุมมอง ประมาณสัก80พอดีนี่ประมาณนี้ พวงมาลัยสูงต่ำเงย ยังไงก็แล้วแต่ ลงอีกไหมเอาลงอีกแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ขับไปตาม ที่มันบอกโอ้ รถไม่มีเสียง electric เอา electric รถไฟฟ้า โอ้โหพุ่ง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 โคตรพุ่ง โอเค แล้วเราก็เลี้ยว แนะนำอย่าเพิ่งผ่าไฟแดงนะโอ้เบรกเบรกเบรก ดู มองไม่เห็นกดเลข2บนคีย์บอร์ดนะ เป็นวิวมุมมองอิสระ กลับเข้าไปใน cockpit ก็ หัวเก๋งก็กดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งฝั่งคีย์บอร์ดนะไม่ใช่ฝั่ง numpad จะฝ่าไฟแดงนะตังเราไม่มีนะ เอ้าโอ้ลืมมอง <laughs> โดนไป80 เหรียญ อู้เร็วเร็วเร็วละเร็วละ รถมันมีน้ำหนักนะพยายามเผื่อเบรกนะ ผมต้องตรงไปใช่ไหมเนี่ย18 8 กิโลอีก18 นาที แล้วก็จะไปชนพวกนะ โอ้ย นี่ไงไป <laughs> ตังค์มันไม่ยิ่งไม่ค่อยมีโอ้ย ไล่ไป โอ้ <laughs> อ่ะเขียวไป เดี๋ยวนี้เหรออู้เลยเลย จะเลยอยู่เรื่อยเลย โอเค ผมต้องไปตรงไหนอะ เลี้ยวขวาอ๋อ เฮ้ยเร็ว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  แล้วก็เลี้ยวซ้าย เราก็จะถึงหน้าบริษัท โอเคนี่ไอ้เขียวๆนี่ จอดทิ่มเข้าไป อึ๊บ enter เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เราจะจอดแบบถอยจอดเองหรือว่าให้เขาจอดให้หรือว่า skip ไปเลยเดี๋ยวผมจะให้เขา เดี๋ยวผมจะจอดเอง เพราะเราก็ต้องเก็บ EP ปลด อุปกรณ์ปลดรถปลดอะไรเนาะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรออ๋อนี่ เลย <laughs> เลยตลอดแล้วไป เงียบหูมากเลย นี่เห็นไหมเราต้องถอยหลังเข้าตรงเนี้ย ไอเราก็ถอยเก่งซะด้วยสิ หรือเปล่า <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมานะ รถมันเร็วจริง มันพุ่งอะ มันพุ่งมากเลยนะ รถไฟฟ้ากดปุ๊บพุ่งปั๊บเลย เอาให้มันอยู่เนี่ยให้มันเขียวๆเนี่ย ให้มันขึ้นเขียวๆอย่างเงี้ยพอแล้วก็กดตัวที โอเค แล้วก็จะได้คะแนนมา อ๋อก็คือเราจะต่อตั้งบริษัท building และสร้างบริษัทของเรา เอาโลโก้ แบบไหนดีวะ เนี่ยสวย เอาตัวนี้แล้วกัน ชื่อโลโก้ชื่อบริษัท ชื่อแบรนด์ branding company branding ไม่ใช่ building ชื่อแบรนด์ของเรา เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค เราก็จะได้กระดาษเราก็จะได้ลงรถสมซ้อมาหนึ่ง มันอัปเกรดได้นะเราต้องเก็บตังค์ เพื่อมาอัปเกรดอันนี้อีเวนต์นะ ปล่อยไปก่อน quick job โอเคถ้าเราจะวิ่งต่องานต่อเราต้องเป็น quick job นะกดตรงเนี้ย quick job นะ เพราะว่าเราไม่สามารถ drive เลยนะเรา drive ยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีรถเป็นของตัวเอง เราต้องกด quick job แล้วก็ไปหางานทำซะเก็บตังค์อันนี้รอบนึงมันได้เท่าไหร่ ระยะทางกี่กิโลเมตร นี่มันจะบอก มันไม่ได้บอกเป็นกิโลนะแต่มันบอกว่ากิโลกี่บาทต่อกิโลกี่เหรียญต่อกิโล มันก็ไกลไม่ไกล มันเป็นรถของเขาเรารถเขามาขับส่งงานไปก่อน โอเค คลิปนี้ต้อง จบเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ มาทำงาน มาวิ่งงานเนาะแล้วก็ซื้อรถ สร้างบริษัทจ้างคน ไปเรื่อยจนกว่าจะโต ทุลักทุเลเหมือนเดิม <laughs> ตามสเต็ป โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวค่อย มาพบเจอกันใหม่